Classroom Language คือประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้สื่อสารกันในห้องเรียน Basic Classroom English สามารถช่วยให้การเรียนในห้องเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งผู้เรียนก็จะรู้จักการคิดเป็นภาษาอังกฤษยิ่งใช้บ่อยมากเท่าไหร่ก็จะช่วยลดความประมาทในห้องเรียนได้มากขึ้น ประโยคภาษาอังกฤษในชั้นเรียนเป็นประโยคง่ายๆที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันหมดแล้วแต่ก็ยังสามารถนำมาฝึกใช้ได้อย่างบ่อยครั้งเพื่อให้รู้สึกคุ้นเคยและสบายใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นลองมาดูรูปตัวอย่างประโยคค่ะสวัสดีค่ะตอนเช้า Good morning everybody สวัสดีค่ะตอนบ่าย Good afternoon everybody สวัสดีทุกคน Hello everybody วันนี้คุณสบายดีหรือเปล่า How are you today? เชา้านี้คุณสบายดีหรือเปล่า How are you this morning? เริ่มเรียนกันเลย Let's begin our lesson ได้เวลาเริ่มเรียนแล้ว It's time to begin ทุกคนพร้อมที่จะเรียนหรือยัง Is everybody ready? ครูคิดว่าพวกเราเริ่มเรียนกันได้แล้ว I think we can start now เรามาทบทวนบทเรียนที่แล้วกัน Let's review the last lesson หยุดคุยและเงียบ Stop talking and be quiet เปิดหนังสือของคุณ Open your book เปิดหนังสือไปหน้าที่สิบ open your book to page 10หรืออีกประโยคหนึ่งเปิดหนังสือไปหน้าที่10 turn to page 10ปิดหนังสือของคุณ close your book ศึกษาเนื้อหาหน้าที่10 study page 10อ่านหนังสือหน้าสิบ read page 10นนำหนังสือของคุณออกมา take out your book เก็บหนังสือของคุณ put away your book หยิบปากกาขึ้นมา pick up your pen วางปากกาลง put your pen down ไปที่กระดาน go to the board เขียนบนกระดาษ write on the board ทำความสะอาดกระดาน clean the board ลบกระดาน erase the board ดูที่กระดาน look at the board ลอกคำศัพท์ copy the word แก้ข้อผิด correct the mistake เขียนชื่อของคุณ write your name พูดชื่อของคุณ say your name สะกดชื่อของคุณ Spell your name. Yoke Raise your hand. เอามือลง. Put your hand down. ไปที่ประตู. Go to the door. ปิดประตู. Close the door. เปิดประตู. Open the door. Kaluna, listen, Listen, please. Bang Listen carefully ฟังคลู Listen to the teacher ฟังคำถาม Listen to the question ตอบคำถาม Give the answer ฟังและพูดตาม Listen and repeat พูดตามคลู Repeat after me กรุณาพูดอีกครั้ง Again please ดูกิจกรรมที่4 look at activity f o r m ทำงานเป็นคู่ work in pairs ทำงานกับคู่ของคุณ work with your partner หาคู่หรือจับคู่ find a partner ทำงานเป็นกลุ่ม work in groups ช่วยกันทำงาน help each other จัดกลุ่มกลุ่มละห้าคน Make groups of five. Form groups of five. ทำงานเป็นกลุ่มกลุ่มละสามคน Work in groups of three. ทำงานคนเดียว Work alone. ทำแบบฝึกหัดที่ห้าหน้าเก้า Do exercise five on page nine for your homework. วันนี้ไม่มีการบ้าน There is no homework today. อย่าลืมทำการบ้าน Remember your homework. นำการบ้านของคุณมา Bring your homework in. ส่งการบ้านของคุณ Hand your homework in. ตรวจคำตอบ Let's go over the answers. คำตอบข้อที่หนึ่งคืออะไร What is the answer to number one? จดบันทึก Take notes. หยิบกระดาษออกมาหนึ่งแผน่น Take out a piece of paper. ส่งข้อสอบต่อ Hand out the test. รวบรวมข้อสอบ Collect the test. ตรวจคำตอบของคุณ Check your answers. ประโยคสนทนาภาษาอังกฤษในห้องเรียน English conversation in the classroom นักเรียนพูดกับครู Students to the teacher ฉันขออนุญาตเข้าไปข้างใน May I come in please ขอโทษฉันมาสาย I am sorry I am late ฉันขอยืมปากกาของเธอ Can please pen I borrow your มันคือหน้าอะไรหรือคะ What page is it, please? ฉันขออนุญาตถามคำถาม May I ask you a question? คุณพูดในภาษาอังกฤษว่าอย่างไร How do you say in English? คุณออกเสียงว่าอย่างไร How do you pronounce? การุณนาพูดซ้ำอีกครั้ง Can you repeat that please? ฉันขอโทษฉันไม่เข้าใจ I am sorry I don't understand. ฉันขออนุญาตเหลาดินสอ May I sharpen my pencil? ฉันขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ May I go to the toilet please? ฉันขออนุญาตลบกระดาน may I clean the board please? ครูพูดกับนักเรียน teacher to students. การุณาเงียบ be quiet please. การุณาปิดประตู close the door please. การุณาเปิดหนังสือของคุณไปหน้าที่เก้า open your book to page 9, please. การุณายกมือขึ้นเพื่อพูด Raise your hand to speak, please. กรุณามาที่กระดาน Come to the board, please. กรุณาคัดลอกสิ่งนี้ลงสมุด Copy this in your notebook, please. กรุณาทำงานเป็นคู่ Please work in pairs. กรุณาลบกระดาน Clean the board, please. กรุณาเก็บของ Pack your things, please. หรืออาจจะใช้อีกประโยคนึงว่าการุณาเก็บของเป็นภาษาอังกฤษ Put away your things, please. Good morning, everybody. Good morning, teacher. How are you today? I'm good, thank you. Let's begin our lesson. Please open your book. to page 10. Can you repeat that please? Turn to page 10. Fill in the blanks. Pim, come to the board and write your answer please. How do you pronounce this? You say this like this. Camera. Listen and repeat. Camera. Camera. Now read page 11. Correct the mistakes. May I sharpen my pencil? Raise your hand to speak, please. Thank you. Yes, you may. Put away your book, please. See you tomorrow. Thank you, teacher. Good morning everybody. Good morning teacher. How are you today? I'm good, thank you. Let's begin our lesson. Please open your book to page 10. Can you repeat that please? Turn to page 10. Fill in the blanks. Him, come to the board and write your answer please. How do you pronounce this? You say this like this. Camera. Listen and repeat. Camera. Camera. Now read page 11. Correct the mistakes. May I sharpen my pencil? Raise your hand to speak, please. Thank you. Yes, you may. Put away your book, please. See you tomorrow. Thank you, teacher.